ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม พอดีได้เวลาเลิกงานแล้วครับ 5 โมงแล้ว วันนี้ก็มาวิ่งอยู่กับเจ้า YY01 ครับ วิ่งดินไปซ่อมแซมนะครับ ที่มันชำรุดที่มันดินนะฝนตกและดินมันไหลครับ มัน ไม่นั่นก็ มาวิ่งซ่อมแซมก็ได้หลายเที่ยวอยู่ครับวันนี้ นี่อาจารย์โอกำลังเดินมาครับ ก็ อยู่คุยกันก่อน วิ่งวันเดียวครับไม่รู้ว่าเขาจะให้วิ่งอีกหรือเปล่าคอยดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวเขาก็โทรไป เพราะดินมันขาดทั้งสองข้างเลย อาจารย์โอนอนคนเดียวครับ นอนเฝ้ารถคนเดียว นู่นแมคโครอยู่นู่นกำลังเดินมาครับ โอ้ นี่แถวนี้ช้างจะมาบ่อยครับช้างป่าจะมาบ่อย เพราะช้างจะลงมากินน้ำนะลงมากินน้ำเขื่อน ไอ้ลงมากิน น้ำไอ้อ่างเก็บน้ำ ทับไทย อ๋อไอ้ไม่ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะผัดไทยรวมพล บ้านผัดไทยรวมพลครับบารณะสี่ นู่น เดินมาแล้ว
ข้าวไม่เป็นอยากให้แต่ข้าว
ครับ
ดูง่ายมันก็ทำได้ จะเอาไป รถน้ำมันมาไหมนี่
มาครับ
จะรบกวนเวลาทำกับข้าวก่อนนี่นะ ก็ลืม ทำงานที่มันรู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์
<laughs> นี่แหละลืมวัน
ลืมวัน
อ่ะเอา
ถ้ามันจำเป็นต้องใช้รถเดี๋ยวจะบอกเสียติดไป
ครับครับ
ถ้าจำเป็นเลย
เงินไม่มีจะกินข้าวแล้ว อาจารย์โอบอกว่าเงินไม่มีจะกินข้าวแล้ว วันนี้เสียตินว่าจะเข้ามาก็ไม่เห็นเข้ามา
เมาหรือมั้ง
<laughs> เมากับผมเมื่อวานเลย
ได้ยินเสียงคุยกัน ไปตีแต่เช้าเด้ออยู่เช้า
พรุ่งนี้ก็ เดินแมคโครไปจัดการเลย
เดินไปก็ชั่วโมงนึงแล้ว
<laughs> โอ้ยถอยตรงนั้นเนี่ยโอ้ย ถอย10 รอบ20 รอบก็เหมือนเดิม <laughs> เสียวยิบหายเลย
แคบถ้าไม่มีกิ่งยางอ่ะมันไม่อันตรายหรอกมันมีกิ่งยางใช่ไหม
นายรวมกันไหม
แล้วผมไม่ได้อะไรกินนะ
ไหนอ๋อนี่แต่ก็ให้เดี๋ยวก็ซื้อมากระเป๋า
ผมเลยจะ
วันนี้เจอจันโอแบบ
ของราคาถูกน่ะ
อะไรว่าทำไมดินมันเสียเร็วแท้
โอ้ยใส่น้อยเนี่ยเกียดน้อย
ว่าเอ้าว่าทำไมดินทำไมทางถึงมันยุบเร็วแท้วิ่งได้3 รอบเองกระจายไหนกระจายหนึ่งเนาะ
อะไรก็ห้าอะไรก็หก ที่ว่าไม่
ว่าสงสัยคนส่งน้ำมันมันจะชนเนี่ย
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร
แต่ของชอบการชายไง
นี่แหละนี่แหละเห็นไหมแล้วทีนี้เขาก็จะชอบว่าผม
เฮ้ยอะไรเลยในคอมเมนต์เพียบเลยไม่เกี่ยวอะไรกับผม ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
คอมเมนต์
ไปเขาทำกันเล่นนะในคลิป
แล้ว เขาก็จะอะไรอ่ะ จานชายกำขวด
มีการบอกอู้กินเบียร์ไม่ดีหรอกนี่กินให้หมอให้กินเหล้าขาว ตัวเองคว้าเบียร์มับ อ๋อนี่เสร็จนี่จะรอนายสั่งอีกทีใช่ไหม
ตัวนายสั่ง ถามเสร็จตินก็ได้ตัวงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็คุยกันเองแหละ
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวจะรายงาน งานเสร็จแล้วมีไปตรงไหนอีกไหม
ก็เหลือ ลากไอ้ปรับตัวนั้นนิดเดียววันพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว
พรุ่งนี้ก็เสร็จ ทำวันหนึ่งพรุ่งนี้ทำหนึ่งเลย <laughs> อยู่ทั้งวัน
สตาร์ทรถเดินจะ500อาทิตย์ตังค์แล้วเนาะ
มันยังไงมันก็อยู่อีกวันหนึ่ง
วันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็อยู่อีกวันหนึ่งอ่ะ
จะย้ายหรือไม่ย้ายมันก็อยู่วันหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เขามาเติมน้ำมันให้
สำหรับคลิปนี้บายบายครับผม
เดี๋ยวให้เขามันคนขับรถไอ้